ครับสวัสดีฮะวันนี้ก็มาพบกับผมกันแล้วนะฮะแซมมี่เกมเมอร์นะครับกับเกม AFK Journey นะฮะ วันนี้เราจะมาแนะนำตัวละคร เริ่มต้นนะครับ ในการเล่นเกม AFK Journey นี้นะครับ ว่าตัวละครไหนที่ต้นเกมเรา ควรหานะครับมาใช้ก่อนนะครับ ยาวๆเลยนะครับ ใช้ได้ยาวๆเลย อันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวของผมนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมวิ่งหนีตัวนี้ก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันไปตี monster อ่ะเดี๋ยวมันไม่ทันได้ได้นี่นะครับไม่ทันได้ตีโอเค ตอนนี้เซตที่ผมใช้นะครับ ผมก็จะเป็นเซตแบบ ฟาร์ม พี วี อี นะครับ มันจะแบบว่าผ่าน พี วี อี ได้ง่ายนะครับ แต่ว่า พี วี พี ก็ใช้ได้อยู่เหมือนกันนะครับ แต่ว่ามันจะเป็นตัวที่ยากอยู่แล้วก็แล้วแต่แต่ละสายนะครับ เพื่อนๆที่จะเล่นกันนะครับส่วนมาดูกันว่าผมใช้ตัวไหนนะครับ โอเค เดี๋ยวเรา มาดูที่ตัว โถงโกดังอัศวินก่อนนะครับ ก็ตัวที่ผมใช้อยู่ก็จะเป็นตอนนี้นะครับ อ่า มีคุณยายนะครับ เป็นคุณยาย นะครับ นี่คุณยายดานี่นะครับ ตัวนี้เป็นตัวที่ดีมากเลยนะ เป็นตัวที่ที่ดีมากใช้ได้ใช้ได้ยาวๆเลยครับ เป็นเป็นแท้งนะครับ ตัวนี้จะเป็นเป็นแท้งนะครับ ส่วน skill ของเขาเนี่ยนะครับ skill ของคุณยายนะครับ ถ้าไม่ตายเขาคือเขาจะเรียกหญ้าปรสิตออกมาสองช่องนะทุกคนนะ แล้วนะครับ ตึงศัตรูไม่ไม่ได้ตึงดิเขาเรียกสร้างสถานะ debuff อ่ะอืม เนี่ยก็ตามนี้เพื่อนๆก็ไปอ่านดูนะ มันจะ stun ศัตรูนะครับ เนี่ยมันจะแต่ความสำคัญของเขาก็คือนะครับ สุดอ่าย้ายนะครับ ไปสองช่องการกระทำสูญเสียพลังงานนะครับ เรียกหญ้าปรสิตออกมาสองช่องเป็นเวลาสามวิศัตรูภายในระยะจะไม่สามารถเคลื่อนที่หรือใช้การกระทำ นะครับ และจะสูญเสียพลังงานก็คือว่าใช้การกระทำคือไม่สามารถใช้ skill ได้นั่นเองนะทุกคนนะ จะไม่สามารถเคลื่อนที่ไปไหนมาไหนได้นะครับ แล้วก็ไม่สามารถที่จะใช้ skill ได้แล้วก็จะสูญเสียพลังงานนะ เป็นการเป็นตัวแท้งที่ลด ลดความเร็ว ไม่เชิงว่าความเร็วดิลดค่าพลังงานนะครับปรสิตเทียบเท่ากับ แล้วก็ คุณยายเดนี่เนี่ยเขาจะได้รับ พลังงานนะยี่สิบห้า หน่วยอย่างละอย่างน้อย หนึ่งร้อยหกสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ ของ เอช พี รวบรวมของ เอช พี ที่ศัตรูเสียไปนะครับ คือ หนึ่งร้อยสามสิบ ของคุณยายเดนี่นะต้องไปอ่านกันเองนะ ใครที่แบบคำนวณเก่งๆก็จะรู้เรื่องนะครับ ส่วนผมก็ไม่ค่อยเก่งนะเล่นตามไปปูปลานะ แต่ก็พอได้อยู่พอได้นิดๆหน่อยๆเป็นจำนวนนะครับ อันนี้ก็นี่นะครับเป็นนี้ แต่แต่แต่ skill ที่มันสำคัญนะครับ ทุกคนก็คือ ไอ้สำหรับ พี วี พี เนี่ยก็ได้นะ ตัวนี้นะครับ ถือว่าดีเลยแหละนะครับ จะยืนไฟได้นานมากเลย อันนี้คือเมื่อศัตรูตัวหนึ่งสร้าง damage รวมนะครับ ใส่คุณยาย สิบห้าเปอร์เซ็นต์ของ เอช พี สูงสุดนะครับ ของคุณยายดานี่นะครับ ยายดานี่จะยิงเมล็ดพันธุ์ปรสิตไปยังศัตรูตัวนี้และสร้าง อ่า damage หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์และลดความไวของศัตรูตัวนี้ลง สี่สิบ หน่วยนะครับ เป็นเวลา หก วิ แล้วก็ skill นี้นะครับ เป็น skill ที่ดีมากเลยนะครับ เป็น skill ยั่วยุคุณยายดานี่จะยั่วยุศัตรูหนึ่งตัวเป็นเวลา สาม วินาทีและฟื้นคืนนะครับ หนึ่งร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์ของ เอช พี ทันทีนะ skill นี้เลือกศัตรูที่เล็งเป้าพันธมิตรที่อ่อนแอที่สุดนั่นเองนะครับ นั่นก็คือพวกสายเป็น rogue นะครับ พวก rogue อ่ะ พวก rogue คืออะไรนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูกัน rogue คืออะไรนะ ไปไปที่ อ่า อุปกรณ์ก็ได้อ่ะไป Rogue นะครับ ก็จะเป็น Rogue แล้วก็ธนูนะครับสองตัวนี้นะครับ Rogue กับธนูเนี่ยจะเป็นตัวที่แบบว่า ตี เนี่ยตีชาวบ้านชาวเมืองครับไอ้ Rogue เนี่ยมันมันบางตัวเนี่ยมันเป็นได้ทั้งธนูนะครับ Rogue อ่ะมันเป็นได้ทั้งธนูแล้วก็เป็น assassin นะครับ Rogue เนี่ยมันเป็นสองสายนะบางตัวนี้มันมันเป็นอาชีพ Rogue แต่มันถือธนูนะอ่ะได้ <laughs> นะครับมันก็จะเป็นตีนะครับ แล้วก็มันก็จะมีอีกอาชีพหนึ่งที่เป็นนักธนูนะครับ นักธนูแต่ว่ามันทำหน้าที่กลายเป็น Rogue อ่างงไหมมันจะมีอยู่หนึ่งตัวเนี่ยนะผมดูกันนะเดี๋ยวนะ ผมจำไม่ได้แล้วว่าตัวไหนนะครับ มันจะมีอยู่หนึ่งตัวนะครับ ที่มันจะแปลงร่างจาก นักเวทหรือนักธนูเนี่ยอ่าผมนั่นเดี๋ยวผมดูกันว่ามันเป็นตัวไหนนะ ที่มันจะแปลงร่างจากอ่านักธนูนะครับ เป็นเอาเป็นปืนอ่ะมันใช้ปืน อ่า แล้วก็กลายร่างไปเป็นนักดาบ <laughs> เป็นเล่ไปล้วงตัวหลังนะครับ ก็คุณยายดานี่เนี่ยจะเป็นตัวที่เข้าไปขัด skill ได้ดีเลยนะครับขัด skill ตัวล้วงนะครับ และตัวต่อไปที่ผมใช้นะครับ เป็นตัวนี้เป็นตัวพิเศษนะครับ ที่เพิ่มมาในกาชานะครับ
Hmm.
ถามว่าได้จากตรงไหนนะครับก็เพื่อนๆเข้าไปที่บ้านลึกลับนะครับ
No.
ผมหรือว่าเข้าไปตามเมืองก็ได้นะ ก็จะมีให้สุ่มกาชาอยู่นะครับ ก็คือตัวนี้เป็นตัวที่ใช้ดีมากเลยนะครับ เรามาดูกันนะครับ นี่นะรับประกัน การสรรหานะสี่สิบครั้งนะลิลี่เมย์นะครับ เป็นตัวที่ดีมากนะครับ skill ของนางทำอะไรได้เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับนี่ skill ของนางนะถ้าไม่ตายนี่เรียกจะเข้า
Hmm.
สู่
No threats nearby.
ภาวะตั้งรับนะครับ อันนี้คือเอาผมสรุปคร่าวๆเลยคือว่าน้องนะครับ น้องจะโจมตีนะครับ โจมตีศัตรูที่ไล่เวทตัวแรกเลยนะครับไล่เวทไวที่สุดนะครับ เป็นตัวแรกเลยที่แบบว่าพอเปิดเกมมาปุ๊บแล้วจะไล่เวทเนี่ยน้องจะกระโดดขึ้นมาอยู่เหนือหัวแล้วก็เอาธนูยิงหัวมัน เอ้ยมันไม่ใช่ธนูเป็นหน้าไม้นะน้องก็จะบึ้มหัวมันแล้วเป็นแบบว่าแรงเวอร์ นะฮะก็เพื่อนๆลองไปอ่านดูนะมันมันมันแรงมากเลยนะ แล้วถ้าเกิดไอ้ธนูเนี่ยมันมันมันจะใช้กับ บอสได้ไหมเออไม่แน่ใจผมมันมีจะมี skill ที่แบบว่า อ่าเนี่ยอันนี้ skill สองเนี่ยน้องจะเป็นอมตะถ้าใครเคยเล่นมุม อาร์ วี มูลาดเนี่ยหรือว่าเกมอื่นๆที่มันแบบกระโดดฟับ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 เนี่ยอ่ะน้องมันจะเป็นมูลาดน้องมันจะกระโดดไปมาอย่างนี้นะครับ แล้วก็ skill นี้นะครับผมเมย์จะตั้งรับนะครับ การโจมโจมตีธรรมดาหรือว่า skill ของนางเนี่ยนะครับ จะเพิ่ม อี เอ็กซ์ พี นะครับ ให้นางนะครับ และได้รับช่วยเหลือหรือค่าจะเพิ่ม อี พี แต้มของเธอเธอจะแข็งแกร่งขึ้นเพิ่ม เอ เอฟ เค ของเธอ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็เพิ่มพลังให้เธอนะครับ แล้วก็เนี่ยอ่านเพื่อนๆลองไปอ่านดูนะมันมันมันยาวมากอะมันเป็นเกมที่แบบยาวมากอะ skill นะ แต่นี้ผมยังไปไม่ถึงนะ มันจะต้องเป็นเอ่อระดับฮีโร่ระดับตำนานก่อนนะ อันนี้ผมยังไม่ถึงนะครับ ส่วนถ้าไม่ตายเนี่ยนะครับ มันจะบอกว่าเมย์จะไม่ได้รับผลใดนะครับ คือกระโดดเข้าไปแล้วก็ไม่โดนไม่โดนอะไรเลยครับถือว่าเป็นอมตะอยู่เลยแหละ น้องกระโดดเข้าไปยิงหัวเลยดื้อๆเลยครับ จากนั้นเธอจะกระโจนเข้าไปเนี่ยนะครับ อยู่เหนือหัวศัตรูนะครับเนี่ยเดี๋ยวผมจะอ่านให้ฟังนะ ตัวตัวติดลิลลี่เมย์อ่าติดตัว skill ติดตัวนะครับ เมย์จะเข้าสู่สถานะตั้งรับนะครับ ตั้งรับก็คือแบบว่าน้องพร้อมสู้แหละพร้อมสู้เลยตั้งแต่เริ่มต้นเลย เมื่อเริ่มต้นการต่อสู้นะครับ เมื่อศัตรูที่ไม่ได้ถูก เรียกออกมานะครับ ไม่ได้ถูกเรียกออกมาไล่ท่าไม้ตาย ลิเลีย เมนะครับลิเลียเมลิลี่เรียกมาชื่อลิลิลีเออลิลีเมนะครับ อาจจะได้รับสถานะไม่ได้รับผลก็คือไม่โดนโจมตีนะครับ จากนั้นเธอจะกระโจนเข้าไปอยู่เหนือ นี่มันมีให้อ่านหรือเปล่าอ่าเนี่ย ต่อต้านการควบคุมทั้งหมดนะครับนี่ก็คือว่าไม่โดนไม่โดนควบคุมอะไรเลยนะครับ อยู่เหนือหัวศัตรูและก็ยิงศรปราบปรามนะครับ สร้าง damage สองร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะ และขัดจังหวะไม้ตายศัตรูในขณะเดียวกัน ก็จะทำให้ศัตรูเสียพลังงาน เจ็ดร้อย หน่วยนี่ถือว่าเยอะเลยนะ <laughs> ถือว่าเยอะเลยนะครับผม หลังจากนั้นเธอจะออก จากสถานะตั้งรับและไม่ได้รับผล skill นี้ และไม่ได้รับผลก็คือว่าไม่ได้รับ อ่า นี่นะไม่ได้รับควบคุมอะไรทั้งนั้นได้ภูมิต้านทานทั้งหมดเลยนะ skill นี้จะไม่สามารถขัดจังหวะบอสได้นะครับ แต่จะเพิ่ม damage ที่ลิเลียเมนะครับ สร้างใส่บอสตัวนี้ขึ้นเป็น สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยก็คือแบบใช้ดีนะเป็นเป็นตัวที่แบบว่า ไว้ตีพวกแบบ assassin rogue หรือว่า mage ธนูตัวบางๆนะตัวอื่นที่ไม่ใช่ลิเลียเมเนี่ยนะครับ ว่าเป็นตัวที่แบบดีมากหรือว่าเป็นสาย support นะครับ ที่แบบว่าตัวบางๆนะครับ น้องนี่แบบว่าถ้าเกิดว่าใครที่เขาใส่แบบว่า อ่า skill หรือว่า artifact พลังแฝงมาเนี่ย artifact ที่เป็นแบบว่าเร่งความเร็วเนี่ยน้องจะขึ้นไปกระโดดอยู่ในหัวแล้วยิงเนี่ยเดี๋ยวผมจะมาเล่นให้ดูนะครับว่าน้องเก่งไหมนะตัวต่อไปที่ผมใช้นะครับ อันนี้ผมสุ่มอีกครั้งหนึ่งผมจะได้เป็นระดับตำนานแล้วเดี๋ยวผมต้องไปเก็บเก็บเพชรก่อนรอสามสิบเจ็ดครั้งนะครับสามสิบเจ็ดครั้งก็ประมาณสักประมาณหมื่นสองเพชรนะครับหมื่นสองเพชรอ่ะไปตัวที่สามของผมนะครับ ตัวที่ผมที่ใช้สองตัวเนี้ยนะครับ ตัว ตัวนี้ที่เราขาดไม่ได้เลยนะครับ ก็คือตัวนี้นะตัวฮิวแล้วก็จะมีตัวฮิวอีกตัวหนึ่งเป็นตัวที่ดีเหมือนกันนะครับ แต่ว่าผมยังไม่ได้มาผมก็ยังไม่ค่อยไปลงรายละเอียดให้น้องนะครับ แต่ว่าไอ้ตัวเนี้ยเพื่อนๆเราไปอ่าน skill นะ เป็นตัวฮิวที่ดีมากเลยนะเฮวินนะครับ มันจะเอามา combo คู่กับตัวนี้นะครับ นี่เลย
Inventory,
เรา combo คู่กับ
shipments, deliveries.
โลแวนนะครับ เป็นตัวที่ดีมากมันจะเพิ่มพลังงานให้เรานะครับ แล้วก็ไปตัวตัวนี้ก็จะไป combo คู่กับทางด้านของคุณยายดานี่ได้ดีนะครับ เพราะว่า skill ของน้องเนี่ยนะครับ มันจะเพิ่มอะไรมา เดี๋ยวผมจะอ่านให้ฟัง
Inventory.
ถ้าไม่ตายนะครับ โรเลนจะขยับไป ไม่เกินหนึ่งช่องและขว้างเหรียญนะครับ เมื่อไปถึงจุดหมายและมอบพลังงาน สองร้อยห้าสิบ หน่วยให้แก่พันธมิตรภายในสองช่องนะ อันนี้คือเพิ่มเพิ่มหมดเลยนะ น้องเพิ่มรอบตัวนะครับ skill นี้นะครับ ulti ถ้าไม่ตายเนี่ย กระโดดขึ้นไปหนึ่งช่องนะครับ และขว้างเหรียญไปไม่เกินภายในสองช่อง อันนี้คือรอบตัวนะ รอบตัวนะครับ skill ของน้องคือรอบตัวนะครับ แล้วก็โรแลนจะขว้าง potion พลังชีวิตสองขวดนะครับ ในรถเข็นของเขาเมื่อเริ่มการต่อสู้พันธมิตรภายในสองช่องที่มีอัตราส่วน เอช พี ต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ และใช้ potion เพื่อรักษาเป็นจำนวน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ สูงสุดของตัวเองโดยอัตโนมัตินะครับ จนไปถึงไม่เกิน แปดร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ของ พลังโจมตีของโรแวนและพันธมิตรของแต่ละตัวสามารถใช้ potion นี้ได้นะครับ ไม่เกินหนึ่งขวดทุกๆหกวินาที ทุกหกวินาทีนะครับ ก็ใช้ได้นะครับ แล้วก็ skill นี้ก็คือโรแลนจะเรียกดักมาโจมตีศัตรูสร้าง damage อันนี้และดูดซับพลังงานเจ็ดสิบหน่วยนะครับก็ถือว่าดีนะ แต่ว่า skill สำคัญคือ skill นี้นะครับ มันก็จะไป combo กับคุณยายดานี่ที่ผมเล่นอยู่เป็นตัวแทงตัวเดียวนะครับ ตัวนี้นะครับ มันก็จะน้องเนี่ยจะกระโดดขึ้นไปฮิวให้แล้ว ต่อมานะครับ ตัวที่ห้าของเรานั่นก็คือคนนี้นะ ผมเชื่อว่า
You desire an ordinance.
เซเลียเนี่ย น่าจะได้กันทุกคนนะ หรือเปล่าไม่แน่ใจว่าตอนเริ่มเกมเนี่ยเขาเขาเขาล็อกมาให้หรือเปล่านะ
What do you want?
แต่ว่าจะเป็นตัวที่ดีมากนะเซเลียจะเรียก monster นะครับ มิเตอร์อ่ะมันเรียกว่ามิเตอร์ ออกมานะครับยังช่องที่เลือกเพื่อช่วยเหลือมิสเตอร์ไครนะจะสืบทอดค่าพลังทั้งหมดก็คือว่าเซเลียเนี่ยจะอัญเชิญสัตว์อัญเชิญออกมานะครับ มันก็คือการโจมตีธรรมดานะครับ แต่ว่าเป็นพลังโจมตีทั้งหมดของเซเลียก็เหมือนว่ามีเซเลียสองตัวนะครับ แต่ว่าไอตัวนั้นอ่ะมันจะใช้ skill ได้นะครับ มันจะใช้ skill ได้ แต่ว่ามันโจมตีโจมตีแรงเท่าเซเลียเลยนะ อ่ะมาต่อกันครับ สร้าง damage นะครับ มันก็เขียนว่าเซเลียและการโจมตีธรรมดาของเขาจะสร้าง damage ร้อยเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ ใส่ศัตรูภายในหนึ่งช่อง รัศมีโค้งเขาจะได้รับ เอช พี นะครับ สูงสุดเพิ่มอีก สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์แต่จะสูญเสีย สี่เปอร์เซ็นต์ของ เอช พี สูงสุดต่อวินาที มิสเตอร์ไคถูกเรียกออกมา เขาจะเริ่มทุกทรมใช้อะไร เขาจะเริ่มใช้ทุกทุกทรมานพัวพัน เพื่อพัวพันศัตรูภายในสองช่องสร้าง damage ร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับ ต่อวินาทีเป็นเวลาสองวิศัตรูที่ถูกพัวพันจะไม่สามารถเคลื่อนที่หรือใช้กระทำกรรมใดๆมิสเตอร์มิถ้ามิสเตอร์ไคอยู่บนสนามรบอยู่แล้วในตอนที่ skill นี้ถูกใช้อีกครั้งจะฟื้นคืน เอช พี ของเขาจนเต็มทำให้เขาไล่ทุกทรมานพัวพันได้ครั้งอ่ะมาผมสรุปให้ฟังก็คือ เมื่อน้องเรียก monster อ่ะเรียกเป็น monster แล้วกันอัญเชิญ monster ของน้องออกมานะครับ skill ของน้องก็จะใช้นะครับ monster ตัวเนี้ยมันจะเสกเถาวัลย์ออกมารัดรัดศัตรูนะครับ แล้วก็สร้าง damage ต่อเนื่องประมาณสองวินะครับ ผม แล้วก็การโจมตีของ monster ธรรมดาเนี่ยจะโจมตีติดคีได้ด้วยนะ เออ มันตีติดคีได้ถือว่าดีนะครับ ถือว่าดีอะและเมื่อน้องใช้ skill อีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็จะฟื้นฟู อ่า monster นั้นที่เสียไปนะครับ ก็ถือว่าดีมากเลยนะครับ แล้วเซเลียเนี่ยจะได้รับพลังงานโลกเพิ่มความเร็วนะของเธอ และของมิสเตอร์คาโลไลเนี่ยขึ้น สี่สิบห้า หน่วยเป็นเวลาแปดวิเนี่ยก็ skill นี้ดีนะครับ skill นี้ดีคือเพิ่มความเร็วให้น้องครับให้ทำให้ได้ร่าง ulti ได้ไวๆขึ้นนะได้ร่าง ulti ได้เร็วขึ้น อันนี้เป็น skill ติดตัวนะครับ อ่าเซเซียกับมิสเตอร์ไครเนี่ยจะได้ค่าทะลวงนะครับ คือเจาะเกราะนะครับ คือเจาะเจาะเกราะอะไรเนี่ยเออมันคือเจาะเกราะนะเพิ่ม ยี่สิบ หน่วยการโจมตีธรรมดาครั้งถัดไปของ เซเซียจะได้รับการเสริมพลังหลังจากเธอใช้โจมตีธรรมดาสามครั้งนะ เมื่อโจมตีทุกๆสามครั้งนะครับ เขาจะได้เจาะเกราะนะครับผมแต่ว่าไอตัวนี้มันก็ได้อยู่นะ อ่าตัวนี้ได้นะครับถือว่าดีนะครับ ส่วน skill ตัวนี้ตัวสุดท้ายนะที่เพื่อนๆต้องมีนะครับ แล้วก็เป็นตัวอื่นมันก็จะมีตัว sup อีกตัวหนึ่งแต่ผมไม่แน่ใจว่ามันเก่งหรือเปล่านะผมยังไม่ได้มาอ่านะอันนี้นะคือนะครับเอเลียเอ่อเฮวินเนี่ยจะรักษาพันธมิตรทั้งหมดเป็นเวลาจำนวนนะครับ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของ เอช พี ต่อวินาทีนะครับ เอฟเฟกต์นี้จะถูกจะอยู่คงที่เป็นเวลา เก้า วินะครับ ฟื้นคืนชีพ สองร้อยแปดสิบ เอช พี นะครับ ที่พันธมิตรอ่อนแอที่สุดหนึ่งตัวนั่นคืออ่อนแอที่สุดนะครับคือตัวที่บางที่สุดนั่นเองถ้าเกิดว่าเราโดนล้วงนะครับน้องก็จะช่วย นะครับผมนี่อ่อนแอที่สุดใช่ไหม อ่า ก็คือต่ำสุดในขณะนั้น ซึ่งมันเอาไป combo คุณยายได้นะอ่า นะครับ เมื่ออัตรา เอช พี ปัจจุบันของพันธมิตรตัวหนึ่งต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เฮลีนจะมอบโบนัสรักษาพันธมิตรตัวนั้น หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับนี่มันสามารถคลิกดูได้นะว่าเท่าไหร่เท่าไหร่นะครับเอฟเฟกต์นี้จะมีผลกับพันธมิตรแต่ละตัว หนึ่งครั้งทุกแปดวินาทีนะก็ถือว่าดีนะครับนี่เป็น combo นะครับแต่ตัวที่ผมไปหามาคือตัวนี้คือดีมากเลยนะเดี๋ยวเราจะมาลองเล่นให้เพื่อนๆดูกันสักตานะว่ามัน เก่งขนาดไหนเอาละตีมอนกันก่อนนะผมขอ up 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 ตัวแป๊บนึงนะครับ คลิปนี้จะยาว อ่าผมแนะนำว่าให้ up ขึ้นเลเวลเนี่ยทีละตัวนะครับทุกคนนะ up ขึ้นเลเวลทีละตัวมันจะได้โบนัสด้วยโบนัสเป็นเฟสนะเอาเรามาตีนี่อ่ะห้าสิบสามนะตอนนี้มันมากกว่าผมสองเลเวลนะครับ ผมก็จะจัดทีมเป็นประมาณนี้นะครับให้ตัวเนี้ยห้าตัวนี้มันจะอยู่ตัวหน้านะครับน้องอยู่ตัวหลัง เดี๋ยวเดี๋ยวผมเอาออกเนี่ยเอาให้เพื่อนๆดูกันนะครับ
Are you lost?
มาดูกัน
Follow me.
อ่ะอีกตัวหนึ่งที่ใช้ได้ก็คือตัวนี้นะตัวที่เขาแจกมาเนี่ยตัวนี้คือดีเลยนะเป็นเพิ่มโล่นะตัวนี้ก็ใช้ได้ยาวๆเลยนะทุกคนนะตัวเนี้ยใช้ได้ยาวๆเลยนะครับไอ้สำหรับไอ้ตัวนี้นะครับ อ่าลูเซียนะครับเป็นตัวแทงที่ดีนะเป็นเพิ่มเพิ่มโล่นะครับเพิ่มโล่ได้ดีมากเลยนะแต่ว่ามันเป็นการเพิ่มโล่ในการสุ่ม <laughs> นะก็ผมยังไม่อยากใช้มันเท่าไหร่นะครับโอเคเราก็จะคุณยายไปไว้หน้าที่สุดนะครับ
Get behind me, children!
ตามมาด้วยทางด้านของนี่นะครับ ไอ้ตัว นี้
Potions for sale! Buy four, get one free!
โลแวนนะครับตามมาด้วยโลแวนจะอยู่ตรงนี้นะตรงกลางตรงนี้และให้น้องกระโดดขึ้นมาตรงนี้นี่น้องจะกระโดดขึ้นมาข้างหน้านี่หนึ่งช่องนะครับต้องมาอยู่ตรงนี้นะอยู่หลังคุณยายไว้นะน้องจะกระโดดขึ้นมานะครับวิธีการจัดทีมนะครับถ้าไปจัดไปจัดอยู่ข้างหลังอย่างนี้ไม่ได้นะน้องจะกระโดดเข้ามาตรงนี้นะครับผมต้องจัดอยู่ข้างหลังตรงนี้นะครับแล้วก็ต่อมาก็จะเป็นตัวนี้ assassin ของเรานะครับ
Understood.
โลกนั่นเองจะอยู่ในช่องที่สามนะครับอ่าเฟสสองอ่าผมเรียกเป็นเฟสสองนะครับตามมาด้วยคุณแม่มดจะอยู่ข้างหลัง
I'll keep them quiet.
ของน้องนี้
You're not even worth getting up for.
อยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็ ฮิวของเราจะอยู่ตรงนี้
Are you calling me?
เพื่ออะไรนะผมจะเอาแม่มดเนี่ยมามากันในตัวนี้ไว้นะเดี๋ยวตัวนี้มันจะโดดขึ้นไปแทนนะครับมันจะโดดขึ้นไปแทนแล้วเราก็จะได้ buff อยู่เหมือนกันอ่ะโอเคเรามาลองกันเดี๋ยวมาดูครับว่าจะเป็นยังไงอ่าไปดูกัน ลุยดูครับ ปึ๊บดูนะนี่ครับคุณยายผมเลือดลดรัวๆแล้วก็เด้งขึ้นมาแล้วดูเลือดครับปืนสองครับ นี่ครับกระโดดใส่ไปแล้วครับ คุณยายปึ๊บหิวเลือดขึ้นมา ปึ๊บนี่น้องจะได้โล่อย่างนี้ครับพี่เพื่อปึ๊บเรียกขึ้นมา อ่า ดูครับสร้าง damage แบบแรงมากแรงเวอร์นี่ก็ skill ครับ นี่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 มันอาจจะไวไหมเดี๋ยวตาหน้าผมจะเอามาลดลงนี้ครับปรับให้มันให้มันช้าลง เพื่อจะได้มองเห็นนะครับ ปึ๊บเนี่ยมันจะเพิ่มค่าพลังงานสองร้อยห้าสิบหน่วยนะครับแล้วก็คุณคุณยายดานี่จะยุยุด้วยนะครับ นี่ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ง่ายมากเลยเห็นไหม
Well, victory is deserved.
มาเดี๋ยวเราไปดูกันอีกรอบหนึ่ง ดูซิว่ายังเปิดไม่ได้ยังเหลือตัวหนึ่งหรือเปล่า อ่านี่นะครับอันนี้ก็ วิธีอย่างนี้นะครับเป็นห้าสิบสามนี้ เราจัดอย่างนี้ได้เลย จัดอย่างนี้เอาอันนี้ขึ้นมานี้ เอาอย่างนี้มาจัดตัวผมปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ อ่าตัวนั้นไปฮิวทันไหมคุณยายจะฮิวทันไหม ปึ๊บชึบอ้าวคุณยายตายไปแล้วครับผมจะได้อยู่นะ ไหนอยู่ ปึ๊บ ด้วยเลเวลที่มันต่างนะครับของต่างนะอุปกรณ์ก็สำคัญนะทุกคนนะ อุปกรณ์ในการใส่ก็สำคัญนะครับผมมันจะมีร้านค้าขายอุปกรณ์นะเพื่อนๆไปซื้อได้นะครับ ไปซื้อมาใส่ไปซื้อมาย่อยนะแต่ผมไม่แนะนำให้ซื้อมาย่อยนะให้ซื้อมาใส่ <laughs> มันจะมีทุกๆที่แบบว่ามันจะมีร้านค้ามาใส่ให้นะแนะนำว่าซื้อมาใส่ครับ ตู้มเรียบร้อยถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับผมก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผม
Well, victory is deserved.
ด้วยนะครับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบาย